สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องอ้ายแสนคำกับอิหล่าคำแพง ตอนนี้สองพี่น้องก็กินแตงอย่างเอร็ดอร่อยนะครับ ฟังเสียงดังนะครับ นู่น โอ้โห อาบน้ำด้วย กินแตงด้วยก่อนเข้าลานแสดง คาคอเด้อ ยัดหลาย หน่วยใหญ่นำ คำแพงเอ้ย สองพี่น้อง หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆ ครับ สี่ถุง สี่ถุง <laughs> สี่ถุง กินอย่างเอร็ดอร่อย นี่ครับ ดูน้องคำแพงเรียงผลไม้เข้าไปแล้ว เรียงแล้ว เรียงแตงเข้าไปแล้ว ยัด โอ้ยเนาะ ฟังเสียงกินครับ ดังกรวบกราบกรวบกราบเลย ไหน หมดหรือยัง ดูแตงสิ ยังเยอะไหม โอ้ ยังเยอะอยู่ครับ ยังเยอะอยู่ โอ้ย กินอย่างเอร็ดอร่อยเลย นี่ฮะ สองพี่น้องกินอย่างมีความสุข เอา กินเข้าไป กินแล้วก็สิได้ไปโชว์ต่อ คาคอนะ คาคอนะ แตงหน่วยใหญ่นะ คาคอเด้อ โอ้ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง กรวบกราบ กรวบกราบ น้องคำแพงนี่ฉลาดมากครับ เรียง เอาแตงมาเรียงใส่มือแล้วก็ยัดเข้า ยัดเข้า ดู ดูครับ ดูเอา ดูเอา เอา เอา พี่แสนคำจะทันไหมนี่ เอา โง่ พี่แสนคำโง่กว่าน้องคำแพงอีก เอา เอา ดูดิ ดูอะ เบิ่งเอา เอ้ย กินอย่างเอร็ดอร่อยครับ เอา เอา ผู้ใดสิได้หน่วยสุดท้าย เอา เอาเลย นี่แหละ หล่นแล้ว หน่วยแตงหล่น ที่หล่นไม่เอาเลยครับ <laughs> ไอ้หล่นไม่เอา เก็บอันใหม่ แสนคำไปแล้ว อู้ แตงร่วง แสนคำแตงร่วง เอา เหลือแต่ตะกร้าแค่นี้ ไปพี่อิง อ้าว แยกกันคนละทางเลยครับ พอแตงหมด เดินนู่นไปนู่น อันนี้ไปนี่แล้วครับ นู่น มาครับ มา ครับ มา มาเด้อ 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 ไป พี่อิง ไป ได้เวลาแล้ว มาเร็ว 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 คำ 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 ถอย คำ คำ ถอยมา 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 เร็วนะ ไปเร็ว ไปเร็ว ถึงเวลาแล้ว กินหมดแล้วก็ไปแสดงตัว ไปโชว์ต่อ ไป มา อ้าว ไปเร็วๆ ข้อหนุนน้องเดินไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนะ เฮ้ย ไป นู่นน้องคำแพงเขาเดินไปแล้ว เอ็งไม่เดินไปบอก เอ๊ะ กินหมดแล้วก็จะเดินไปวะเนาะ ไปเลย จะไปโชว์แล้วครับ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะไปโชว์แล้ว เดินไปแล้ว ต้อย ต้อย ต้อยไปแล้ว ไปแล้ว ไป สองพี่น้องนี่ กินหมดตะกร้าหนึ่งแล้วยังสิอยากอีกอยู่ติ มาพี่ มาพี่ เฮ้ย เฮ้ย คำ เฮ้ย ไป ย่างเร็วๆ แน่คำ เออ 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 ไป จับหำน้อง จับหำพี่อีกแล้ว วันนี้ชอบจับหำแสนคำ เฮ้ย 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 อันนี้มันอ้อยเขา ไป เร็วๆ มา มาครับ มา เฮ้ย เฮ้ย แวะถอนหญ้าอีกแล้ว แวะถอนหญ้าอีกแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับอ้ายแสนคำด้วยนะครับ สวัสดีครับผม